สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับการฝากเงินใน Bitkub นะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาเงินเนี่ยไปซื้อ Bitcoin กันนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ให้เราเข้ามาที่ Wallet นะคะ จากนั้นเราก็ดูเหรียญของเราค่ะ แล้วดูไปที่ไทยบาทนะคะ ข้างบนสุดค่ะ จากนั้นเราก็กดปุ่มสีเขียวๆนะคะ กดฝากค่ะ รอสักครู่นะคะ อันนี้ก็จะขึ้นเป็นหน้านี้นะคะ ให้เราติ๊กถูกหมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็คลิกจำนวนเงินค่ะ ที่เราต้องการฝากค่ะ ซึ่งเราจะต้องฝากเงินให้ตรงกับที่เราตั้งไว้ด้วยนะคะ จากนั้นเราก็กดยืนยันการฝากค่ะ เมื่อกดยืนยันการฝากแล้วนะคะ ก็จะขึ้น QR code แบบนี้เนาะให้เรากดดาวน์โหลด หรือว่าสแคปหน้าจอก็ได้นะคะ จากนั้นเข้าแอปธนาคารของเราเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเข้าไปที่ จ่ายบิลค่ะ โดยที่สังเกตตรงเครื่องหมายบาร์โค้ดนะคะ จากนั้นเราก็กดบาร์โค้ดสีเขียวๆข้างบนเลยค่ะ แล้วเราก็นำเข้ารูปภาพของเรานะคะ ที่เราดาวน์โหลดได้เมื่อกี้นะคะ แล้วมันก็จะสแกนอัตโนมัติให้เราเลยค่ะ ว่าเราต้องการฝากเงิน 1,000 บาทให้กับบริษัท Bitkub เราก็กดต่อไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดยืนยันด้วยรหัสผ่านเลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นว่าทำรายการสำเร็จนะคะ ให้เราเข้าไปที่หน้า Bitkub ของเราเลยค่ะ อันนี้ก็จะ บอกเลยนะคะว่าเราได้ทำรายการสำเร็จแล้วยอดเงินของเราก็จะเพิ่มจาก 11,000 เป็น 20,000 นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกเหรียญเลยค่ะ เหรียญที่เราสนใจแล้วก็อยากจะซื้อนะคะ เราสามารถตั้งเป็นราคา limit หรือว่าราคาตลาดก็ได้นะคะ ให้เราดูกราฟเนาะอันนี้เราก็ วิเคราะห์กราฟตามความเข้าใจของเราเลยนะคะ ว่ามันมีโอกาสจะขึ้นหรือว่าจะลงกันนะคะ อย่างอันนี้จะขอตั้งไว้ราคาอยู่ที่ประมาณ สักครู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าออเดอร์ที่เราตั้งไว้อะค่ะ มันยังไม่ได้เราสามารถไปกดยกเลิกได้นะคะ โดยที่เรากดดูประวัติของเรานะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าราคานี้มันอยู่นานไปแล้วมันไม่มีโอกาสจะได้เราก็สามารถไปเปลี่ยนได้ตลอดนะคะ โดยที่มันจะมีเปอร์เซ็นต์ให้เราเลือกค่ะ ว่าเราจะเลือกกี่เปอร์เซ็นต์เรากดตรงซื้อนะคะ แล้วดูค่ะว่าเราจะเลือกถ้า 100% ก็คือเงิน 10,000 ที่เราฝากมาเมื่อกี้ เราจะซื้อทั้งหมด 10,000 บาทเลยนะคะ ซึ่งระบบเขาจะคำนวณอัตโนมัติมาเลยนะคะว่า ถ้าเราซื้อ 10,000 บาท แล้วเราโดนหักค่าธรรมเนียม 0.25 เราจะซื้อในเงินกี่บาทนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ นี่ขอตั้งเป็น 1,700,000 บาทนะคะ ไม่รู้ว่าจะลงมาถึงขนาดนี้หรือเปล่า ก็ต้องลองดูนะคะ เมื่อเราได้ราคาที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็สามารถกดซื้อตรงสีเขียวๆข้างล่างเลยค่ะ แล้วก็สามารถเข้าไปเช็คได้ตรงออเดอร์ ถ้าสมมติว่าได้ก็คือจะขึ้นอัตโนมัติเลยนะคะ อันนี้เราก็กดโอเคไปเลยค่ะ คำสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดมาที่นาฬิกาข้างบนเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นออเดอร์ของเรานะคะว่าเรามีออเดอร์อะไรบ้างที่กำลังรออยู่นะคะ ถ้าสมมติว่าได้เนี่ยจะไปปรากฏอยู่ตรงหน้า history นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการฝากเงินแล้วก็ การซื้อเหรียญคริปโตง่ายๆเลยนะคะสำหรับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย